วันนี้เราจะล่องเรือไปหาอาหารทะเลกัน ชายคนนี้กำลังตรวจเช็คเรือ ดี ไอ วาย ที่สร้างขึ้นเองจากไม้ และถังพลาสติกที่เจอบนเกาะ ใบเรือทำจากกระสอบทรายเอาไว้รับลม ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นใบพัดหมุนพลังมือ เอาล่ะมาดูกันว่าจะใช้งานได้ไหม เขาเดินไปปลุกเพื่อนสองคนที่นอนหลับสนิทในกระท่อม ตื่นได้แล้ว วันนี้เราต้องออกเรือไปหาปลากันนะทั้งสามคนช่วยกันแบกกับดักทรงสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ประดิษฐ์ขึ้นเองจากไม้ ลากขึ้นเรือแล้วออกเดินทาง ใช้ใบพัดพลังมือหมุน แล้วเรือก็ค่อยๆแล่นออกจากฝั่งสู่ท้องทะเล ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายแล้ว ทิ้งสมอเรือ ใส่เหยื่อเข้าไปในกับดัก แล้วหย่อนกับดักลงไปในทะเล ทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน แล้วว่ายน้ำขึ้นมานั่งพักบนเรือสักแป๊บหนึ่ง แล้วชายคนนี้ก็ดำน้ำกลับลงไปอีกครั้ง ต้องหาอาหารทะเลเพิ่ม เขาเจอปิงทะเลและหอยเพียบเลย เอาเก็บในเสื้อ จนเสื้อเกือบแหก พอได้มาเยอะแล้ว ก็ว่ายน้ำกลับขึ้นมาบนเรือ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ กลับที่พักได้ เมื่อถึงฝั่ง พวกเขาเตรียมทำอาหาร แต่เพื่อนสาวโดนยุงกัดจนขาลายหมดแล้ว เนื้อตัวก็เหนียวเหนอะหนะ เธอเลยขอไปอาบน้ำก่อน สองหนุ่มมองหน้ากัน งั้นเราก็มาเตรียมทำอาหารกันดีกว่า เอาหอยไปล้างแล้วก็ต้ม ระหว่างรอก็ก่อไฟ ให้ควันลอยกระจายฟุ้งไปทั่ว เพื่อไล่ยุงไปซะ พอหอยสุกแล้วก็เทใส่กระด้งใบใหญ่ แล้วทั้งสามคนก็มานั่งล้อมวงกัน กินกันอย่างอร็ดอร่อย มันช่างคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆ และนี่ก็คืออีกวันที่พวกเขาเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างกลางทะเล